สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอเกี่ยวกับต้นนี้เลย สตรอเบอรี่สตาร์ นะคะ เป็นไม้ตระกูลบอนสีเหมือนกันค่ะ ต้นนี้รับมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ผ่าหัวของเขาด้วย วันนี้หัวของเขาก็คือเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็ผ่ามา ลงมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เดือนหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ คือสียังไม่ถูกกัดนะคะ ยังเป็นเขียวๆอยู่เลย ใบของเขาก็กลมๆหัวใจ เล็กๆค่ะ เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งก็น่าจะย้ายได้แล้วนะคะเนี่ย เดือนหนึ่ง ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าถ้าเดือนหนึ่งเนี่ย จะเปลี่ยนสีหรือเปล่า คือมันต่างกันมากเลยนะคะ ต้นที่เป็นต้นแม่เนี่ยค่ะ เขาก็อายุ อายุได้เดือนกว่าแล้วก็คือตัด ตัดทิ้งไปหลาย หลายใบแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเน่าบ้าง ช้ำจากการขนส่งด้วยค่ะ ก็เลยตัดทิ้งไป อันนี้ก็เป็นใบใหม่ที่เขาแตกมานะคะ ใบของเขาก็น่ารักดีนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่พื้นสีชมพูเนาะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นพื้นสีชมพูนะคะ ตัวนั้นจะสวยกว่า แต่ช่วงที่ซื้ออะค่ะ คือทางร้านเขาไม่มี สีนั้น ก็เลยได้ พื้นสีขาวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สวยดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนสี เร็วๆนี้ก็ได้ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะกัดสีเป็นสีชมพูได้หรือเปล่า แต่ว่ารอดูใบถัดไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีวี่แววค่ะ ถ้าหากว่ากัดเป็นสีชมพูอ่ะ อีก อีกแบบหนึ่งนั่นน่ะ เขาก็ คือมันเป็นพื้นสีชมพูอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ถ้าสีแบบนี้กัดเป็นสีชมพูก็ ต้องลองดูอะค่ะว่าจะกัดได้หรือเปล่า จะเปลี่ยนสีตามได้หรือเปล่านะคะ รอดูใบถัดไปดูค่ะ การเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะคะ อันนี้ก็เพิ่งศึกษาดูได้ เดือนกว่าๆสองเดือนนี่เองค่ะ ก็ ก็รับเข้ามานะคะ ก็ตามเนี้ยค่ะ รับเข้ามา แล้วก็ลองมาขยายดูเรื่อยๆค่ะ ก็คือยังไม่เห็นต้นที่มีดอกที่จะทำให้เราผสมได้นะคะ ก็เลยผ่าหัวดูนี่แหละค่ะ ผ่าหัวแล้วก็ ลองขยายดู ก็ส่วนใหญ่ก็รอดหมดเลยนะคะ หัวที่ผ่า ไม่มี คือมีน้อยมากที่แบบตายไปนะคะ อย่างหัว อย่างหัวตัวเนี้ย คือผ่าแบบชิ้นเล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูต้นที่ยังไม่โตนะคะ อย่าง ตัวนี้นะคะเขามีรากมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีหน่อ ที่แทงออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือเล็กมากแต่ว่า เล็กมากนะคะแต่ว่ารอดค่ะเนี่ย แม้ว่าจะผ่าแบบชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าอยากให้ออกมาไวๆนะคะก็สามารถที่จะแบบตัดหัวใหญ่ๆนะคะอันนั้นอะ แทงได้ไวค่ะอย่างเจ้ากรุงไกเซอร์ตอนนั้นนะคะที่ตัดไป ต้นนั้นนะคะอาทิตย์กว่าก็คือแบบแทงออกมาแล้วมีรากมาแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถ ลองไปทำดูนะคะสำหรับคนที่แบบสนใจอยากขยาย ลองซื้อมาแล้วแต่ไม่กล้าผ่าหัว ก็ลองไปผ่าดูค่ะคือไม่ได้ยุ่งยากนะคะวิธีการแบบง่ายมากนะคะหลายๆคนก็ได้ลงคลิปให้ดูอยู่นะคะวิธีการผ่าหัวบอน ทำยังไงผ่ายังไงล้าง แล้วก็ไปเพาะที่ไหนบ้าง ก็แล้วแต่ว่าตัวเองอ่ะจะใช้วัสดุเพาะยังไงบ้างบางคนก็ใช้แค่ทรายค่ะ บางคนก็ใช้พิษมอส หรือบางคนก็ใช้แบบถ่านดำๆอะค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะความสะดวกของแต่ละคนแต่มันเรียกค่ะเพาะไว้ใน ดินเพาะปลูกเลยค่ะที่เขาผสมมา ก็คือลงไปในดินเลยค่ะ ให้เขาเติบโตในดินเลย โอเควันนี้นะคะก็เสนอประมาณนี้นะคะสำหรับน้อง สตรอเบอรี่สตาร์ สวยๆต้นนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ